สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรา Koi to you จะมาแนะนำบริการติดตั้งถังกรองสำเร็จรูป ยี่ห้อ BOYU รุ่น วาย ที สี่หมื่นห้าพัน กันนะคะ นี่จะเป็นบ้านลูกค้าที่ซื้อถังกรองสำเร็จรูป ยี่ห้อ BOYU รุ่น วาย ที สี่หมื่นห้าพัน พร้อมบริการติดตั้งถังกรอง และเดินระบบท่อต่างๆกับทางเรา เนื่องจากเดิมที่ลูกค้าได้สร้างบ่อสระน้ำพร้อมระบบกรองของสระน้ำ แต่เมื่อใช้งานไปสักระยะ ระบบกรองน้ำสระนี้ใช้งานไม่ได้ประสิทธิภาพ ทำให้เกิดน้ำขุ่นเขียว ลูกค้าจึงอยากเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงปลาแทน และโทรมาปรึกษากับทางเราว่าควรจะแก้ไขอย่างไร ทางเราเมื่อเห็นจากพื้นที่หน้างาน คงยากที่จะสร้างระบบบ่อกรองขึ้นมาใหม่ เราจึงเสนอให้ติดตั้งระบบถังกรองนอกสำเร็จรูป เพื่อจะทำให้บ่อปลามีระบบกรองที่สามารถกรองน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเจ้าของอนุมัติทางเราก็ดำเนินการติดตั้งถังกรองสำเร็จรูปยี่ห้อ BOYU รุ่น วาย ที สี่หมื่นห้าพัน เป็นจำนวนทั้งหมด สี่ เครื่องเลยค่ะ โดยเราได้สร้างแท่นวางถังกรองสำเร็จรูปขึ้นมา โดยใช้วัสดุสแตนเลสเพื่อความแข็งแรงไม่ก่อเกิดสนิม ถัดมาก็ทำการวางระบบเดินท่อและระบบสะดือบ่อต่างๆ ติดตั้งระบบปั๊มน้ำ ปั๊มลมออกซิเจนตามจุดต่างๆ เดินระบบสายไฟ วางตู้ control ใหม่ทั้งหมด เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อติดตั้งถังกรองยี่ห้อ BOYU รุ่น วาย ที สี่หมื่นห้าพัน แบบครบวงจรแล้ว บ่อนี้ก็จะสามารถกรองระบบน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำปลามาเลี้ยงได้เลยค่ะท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เค โอ ไอ สอง ยู ได้เลยค่ะ